มันไปไหนไม่ได้แล้ว <laughs> สามตัว ใส่สาย จูงหมดแล้วครับ สวัสดียามค่ำๆเย็นๆสวัสดีสวัสดี มันไปไหนไกลไม่ได้แล้วทีนี้ อืม ไปไหนไกลไม่ได้แล้วไปไกลว่าได้ละ ไอ้โชคก็ไปไกลไม่ได้นะโมครับน้องนะโม เจ้านะโมครับ บักบงบักบง สบงครับสบง สวัสดีทุกคนสวัสดี สวัสดี เจ้านโมครับ มีสายจูงกันทุกคนแล้ว มีสายจูงกันทุกคนแล้วไปไหนไม่ได้ไปไหนไกลไม่ได้แล้ว เนี่ย ให้ออกมาเล่นตอนเย็นๆค่ำๆครับ เจ้านโมอ๋อบักโชค เจ้านโมก็มีสายจูงครับ ไปไหนไกลไม่ได้ครับ เออเป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ มันนี่บางหลามันนี่ นี่ เลยมันนี่เลย โอ้ โชค แต่ยังกองหญ้า เราเล่นกองหญ้า นั่ง นั่ง บงบงแล้วมันนี่บง กันนโม บง กองหญ้า อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังเนี่ย เจริญพร
จียอน
จีวรไม่อยู่
ยอนไปไหนอะคะ
อาเจริญพรจีวรเขาไปอยู่โรงพยาบาล
เขาเป็นอะไรอะคะ
เขาไม่ค่อยสบาย เออ
เป็นยังอะ
เขาบอกใครสบาย เขาไปอยู่โรงพยาบาล
ตั้งใจว่าจะมาหา
อืม
อันนี้อะไรที่อะไรคะ
เจ้าสบง
นี่สมบูรณ์
โอ้จะว่าจียอนไม่สบาย
จีวรไม่สบาย
แล้วเข้าโรงพยาบาลนานหรือยังคะ
เป็นอาทิตย์แล้ว
เป็นยังเนาะแบบนี้
เจ้านโมครับน้องนโม
ตัวนี้เลยที่แทนจียอนน่ะ
น้อง
มีทางเยี่ยวแตกแน่เลยนั่น ยี่แตกหรือขี้แตก
น้องนโม น้องนโมครับ
อันนี้เขาก็นั่งสมาธิแทนจียอนได้แล้วเหรอคะเนี่ย
อืมเขาก็นั่งด้วยกัน
อ๋อ เยี่ยวแตก
อืมมันเท่
จียอนอยู่โรง
ทำอะไรอ่ะ
มันเท่จริงเลย
พยาบาล แล้วได้ไปเยี่ยมไหมคะ
เจ้านโม เจ้านโมครับ
หน้าเหมือนมันนี่เลย
อืม
เหมือนแมวเลย
หล่อไหมหล่อไหม
อันท่านได้ไปเยี่ยมจียอนไหมคะ
ไป ไปตลอด
อ๋อเข้าโรงพยาบาลอาทิตย์หนึ่งแล้ว
อบงอบงมานี่แล้วอบงแล้ว
เอาบงไป เอาบงเยี่ยวแตก
เจ้านโมครับ
แล้วสะพายกระเป๋าอะไรอ่ะ
เจ้านโม
ฟัง
เหรอ
วันนี้ตั้งใจมา
มันรูปหล่อไหมมันรูปหล่อ
เยี่ยมจีวรครับแต่ไม่เจอพบแต่น้องสบง
ตะบงก็นั่งสมาธิ
เจ้าสบง เขาไม่สบายครับไปอยู่โรงพยาบาล
อ่ะเดี๋ยวช่วย ทำบุญหน่อยครับ
บ่ต้องดอก
ครับ
บ่ต้องดอก
ให้ค่าขนม
บ่ต้องดอกโยมเอ้ย
ให้เพิ่น
บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้อง
ให้พ่อ
ไว้โอกาสหน้ามาหาเขาเขาหายแล้วค่อยมา
อยู่ไกลอะอยู่กรุงเทพนั่นน่ะ
เออ
นานไหมครับหลวงพ่อ
ติดตามในเพจก็ได้บ่ต้อง
ครับ
ฮะประมาณ เดือนหนึ่งเขาบอกคุณหมอบอกประมาณเดือนหนึ่ง
เป็นอีหยังมากปะค่ะ
เขาถึกแมวกัด
เอา
อืม
เขาถึกแมวแมวแมวจรกัดบัดนี้แผลมันอักเสบ
เพิ่นไปแล่นเรียนใส่
แล้วเรียนเท่านี้แหละ
อ๋อยังโซนแท้
อืมตอนเรียนตนแผลอักเสบก็เลยพาไปอยู่โรงพยาบาลโรงพยาบาลขอนแก่น ไปได้เป็นอาทิตย์แล้ว
เพราะตอนนี้อยู่ขอนแก่น
อืม
แมน
ขอนแก่นเขารักษาดีอยู่แล้วล่ะ
แมน
ไปหาคิดถึงเวลา
คิดถึง มืออื่นก็ไป มืออื่นก็ไป เสียดายมากบ่พอเพิ่นเนาะ
ครับ พอดีมางานศพหมู่อยู่ดอนตาล
มาบ่พอ โอ้
เสร็จพิธีก็เลยฝ่าวมา
อ๋อ บ่ได้เบิ่งเพิ่นนั่งสมาธิ
อืม
ตัวนี้นั่งได้วะค่ะ
นั่งได้หมด
ฝึกจังไดคือนั่งได้อ่ะ
เฮาเพิ่นก็เฮ็ดตามเฮา เพิ่นก็เฮ็ดตามเฮาเฮาพานั่งเพิ่นก็นั่ง
ของเราดื้อดื้อของเราตัวนึงอ่ะ
เด้อ พันหยัง
ไอผสมครับเปิดเทียบ
อ๋อ
เนี่ยคล้ายๆกันกับนั่นแหละค่ะ
ผสม
คล้ายๆกันกับบักสะบงเนี่ยบักสะบง
กระวงนั่นแหละนาๆคล้ายๆกันน่ะแต่ว่าขี้ดื้อเอาแต่ใจตัวเอง
แม่น พันนี่มันเอาแต่ใจตัวเจ้าของ
เวลาอยากออกบ้านนี่ก็มา
อืม
สะกิดแม่
แม่น
อยากออกไปดูนกนะ
อันนี้ ไอเขาอายุได้หนึ่งปีกับหกเดือนบักสะบง
อ๋อ
หนึ่งปีหกเดือน บ่ประมาทแล้วใส่สายจูง
ครับ
แต่กี้บ่ได้ใส่สายจูง
อืม
ปล่อยให้เพิ่นออกมาเล่นกันย่างตามเพิ่นเพิ่นเห็นแมวจร เพิ่นเห็นแมวจร มากินอาหารอยู่ในวัดนี่แหละ เพิ่นก็เลยหวงทินเฮียจีวอนเพิ่นหวงทิน เพิ่นเคยอยู่นี่
กัดเขาอะค่ะ
ก็เลยไปตะครุบเขา เจ้าของอ้วน สู่เขาบ่ได้
อืม
สู้อ่าบ่แม่นว่าสู้เขาบ่ได้ดอก มันก็สัญชาตญาณของแมวเนาะมันก็ฟัดกัน เอ่อเฮาก็กัดเขาเขากัดเฮาน่ะนะ มันก็เลยเขาเป็นแมวจรบัดทีนี้ เฮาก็บ่ฮู้ว่า <coughs> เขาอ่ะถือกัด เพราะว่าขนหลาย เอ่อไว้มือหนึ่งสองมือว่าซั่นนะไปล้างแผลล้างหยังแต่เชื้อมันเขา เชื้อมัน มันฝังในโตบาดนี้ ก็เลยได้ เออก็เลยเจ็บ ป่วย ได้พาไปหาหมอ หมอเขาให้แอดมิด แอดมิดโรงพยาบาล
โอ้เบิดหลายบ่บัดที่เนี่ย
อ่าหมดหลายบ่ก็ อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์เดียวห้าหมื่น
ว่าลงเพจบัดที่นี่สิได้มีแม่ยกโอนเงินมาให้ซอย
บัว
บ่มีผู้ใดรู้ได้ไงว่าจอร์จป่วยอ่ะ
บ้าเขาหูกันทั่วประเทศ
เจ้
แม่น ติดตามในเพจน่ะ เพจเฮียจีวอนน่ะ หูจักกันทั่วประเทศ
แสดงว่าเขาส่งไอ้นี่แหละสนับสนุนมั่งนะ
ก็เฮาเฮา จีวอนนี่เขา เออก็มีก็มีคนซอยอยู่ดอก
แต่ก่อนเยอะ
จะ อืม อ่าเขาให้อยู่บ้านเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆนี่แหละ อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ อ่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา ไปวันที่หนึ่งไปหอดวันที่หนึ่งนะ มื้อนี้กับวันที่หกที่เจ็ดเนาะอาทิตย์หนึ่ง วันหาหมื่น
โอ้
โอ้ย หนักเลย ก็บอกเป็นหยัง เพราะบุญบุญเพิ่นหลายจีวรบุญเพิ่นหลาย ก็
ปลอดภัยเนาะ
แม่น หมดหลายปานใดก็ตามแต่ขอให้เพิ่นปลอดภัยก็พอแล้ว
เพิ่นมันแล่นเล่นนี่ละมั้ง
แม่นเพิ่นแล่นนี่แล่นโยมเอ้ย แล่นเล่น นี่แหละก็แบบนี้แหละบัดนี้ เฮาบ่ได้ใส่สายจูงนะ เพิ่นเห็นแมวจรมาเพิ่นแล่นใส่บาดนี่ เพิ่นแล่นใส่บาดนี่เฮาเฮาตามเพิ่นบ่ทันเฮาตามเพิ่นทันอยู่แต่ว่าแมวสัญชาตสัญชาตญาณแมวกับหมานี่ เวลาเจ้าของแล่นใส่นี่คือกันกับยุเพิ่นน่ะนะ เพิ่นเห็นเจ้าของ อ่าแล่นใส่เห็นเจ้าของตามไปเพิ่นก็ตะครุบโลดนะ บัดนี้เฮาของเฮานี่ มันสะอาด ฉีดวัคซีนการกินการหยังมันก็สะอาดมันบ่มีเชื้อบ่มีหยังนะ แต่เขาน่ะมันมีเชื้อน้อยเดียวก็มีเชื้อนะ มันก็เลย เป็นเหตุที่ต้องบาดเจ็บ เชื้อมันลงนี่นะ ท้องนี่เปื่อยหมดเลย
เออ เหลือเดินสัตว์ไม่ได้เลย
โดนกัดทีเดียวน้อยเดียวเองเลย เจาะน้อยเดียวมันลงมาลงมา อ่า
แต่ว่าเพจคือ หายไปปกติเขาเบิ่งตลอด
แม่นบ่
ครับ ถ้าเมียห่างเลยมันเป็นยังไงบ่
เอามาเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวพระอาจารย์เบิ่งให้ โอเค
บอกว่าเอาได้ออกข่าว
เนี่ยพระอาจารย์ก็ไล่สดเนี่ย
อ๋อครับ
ไล่สดคนเบิ่งเจ็ดร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยคน
ได้
มันเกี่ยว
มานอน
แม่น โอเคเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อน